นะครับยี่สิบสี่จานต่อปุ๊บได้พื้นที่โล่งแล้วนะครับ นะครับอาจารย์แขกก็จะใช้ ยี่สิบสองจานแปรอีก นะเพราะอะไรครับเพราะว่ากลัวความชื้นเสีย ยี่สิบสี่จานมันจะดึงดินลึกนะครับแล้วก็จะก้อนใหญ่นิดนึงอาจารย์แขกก็กลัวความชื้นจะเสียครับจะเอายี่สิบสองจานรีบย่อยดินให้ละเอียดก่อน นะครับเพราะกลัวความชื้นมันจะหายไป ก็จะเอายี่สิบสองจานซึ่งยี่สิบสองจานต้นทุนมันถูกในการไถแล้วก็วิ่งได้เร็วมากวันหนึ่งประมาณแปดสิบไร่นะชั่วโมงหนึ่งประมาณแปดไร่อาจารย์แขกจะทำงานวันหนึ่งประมาณสิบชั่วโมงนะครับวันหนึ่งจะได้แปดสิบไร่ซึ่งเราใช้เครื่องมือตัวเดียวก็สามารถ ทำได้วันละ เจ็ดแปดสิบ ไร่อยู่แล้วนะครับต้นทุนก็ถูกมากก็เอายี่สิบสองจานแปรก่อน นะครับแปรเพื่อย่อยให้ก้อนใหญ่ๆพวกเนี้ยให้มันเล็กจากก้อนเท่ากำปั้นก็ให้มันย่อยลงเพื่อไม่ให้ความชื้นมันเสียนะครับย่อยให้เล็กก่อนดังนั้นก็จะใช้ ripper อ่าหนู ripper ไปแล้วเห็นไหมครับอาจารย์แขกใช้ ripper สามเครื่อง นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ripper มันเครื่องมือมันช้านะครับเครื่องมือมันช้าอาจารย์แขกก็เลยใช้ ripper ทั้งหมดสามคัน นะครับเกาะกันไปเลยเห็นไหมครับรอยต่อรอยกันไปเลยอย่างนั้น นะครับเพื่อจะให้เสร็จเร็วๆนะครับให้ได้งานเร็วๆนะครับ นะครับก็จะใช้ ripper เจ็ดขานะครับทุกคัน นะครับลากจะใช้รถไถประมาณเจ็ดแปดสี่ศูนย์ นะครับเจ็ดแปดสี่ศูนย์ก็คือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับลากเจ็ดขา ripper นะครับลากไปนะครับไอ้ที่เห็นขาโดโดเนี่ยคือเป็น weight นะครับแล้วก็กรณีที่ขามีปัญหาเขาก็จะสลับลงมานะครับเพราะว่าเนื่องจากรายใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ทำในพื้นที่ใกล้บ้านอย่างแปลงวิเชียรเนี่ยห่างจากบ้านประมาณเจ็ดสิบโล เขาก็จะมีความพร้อมเขาจะต้องเตรียมอุปกรณ์ไปให้ครบนะครับหลังจากนั้น ripper เสร็จเขาก็เอายี่สิบสองจานแปรยี่สิบสี่จานวิ่งแล้วก็ยี่สิบสองจานแปรอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ รถไถทำไมเยอะจังเนาะ <laughs> นะครับทำไมเยอะจังนะรถไถนะ นะแล้วก็ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ อ่าก็จะใช้ยี่สิบสองจานแปร นะครับแปรอีกนะครับเพื่อปิดความชื้นนะครับ หลังจากนั้นก็ นะครับหลังจากนั้นก็จะใช้อันนี้ก็เป็นไถสิ่วนะครับไถสิ่วนะฮะไถสิ่วใครอยากจะเรียนไถสิ่วต้องมาเรียนปสองนะครับปสองที่ในกรณีที่จะใส่พวกธาตุอาหารเสริมลงไปนะครับแล้วก็พรวนคลุกเคล้านะมันทำหน้าที่คลุกเคล้าให้ดินที่ไม่ค่อยดีเนี่ยมันมันมีอินทรีย์วัตถุหรือมีปุ๋ย ที่เขาเตรียมเอาไว้เนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ อ่ะหลังจากนั้นก็ยี่สิบสองจาน นะครับ อีกรอยหนึ่งเพราะเขาเห็นว่าดินยังเป็นก้อน เห็นไหม เห็นยังดินยังเป็นก้อนเขาก็เลยยี่สิบสองจานแปรอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าดินยังเป็นก้อนแล้วเนี่ยคุณเอา mini combine ไปตีเลยเนี่ยมันจะไม่ละเอียด แล้วมันจะหนัก mini combine นะครับมันจะหนัก mini combine ทำให้ mini combine ทำงานหนัก marker เพื่อจะให้ระยะร่องเท่ากันทุกแถว เห็นไหม อ่าเห็นไหมมี marker อีก นะครับนี่คืองานงานมาตรฐานเห็นไหมเมื่อมี marker หลังจาก marker เสร็จเรียบร้อยแบ่งได้แถวเท่ากันเป๊ะ ก็ใช้ mini combine ต่อเห็นไหมครับ ฝังปุ๋ย นะครับฝังปุ๋ย นะครับก็สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ฝังปุ๋ยด้วยมินิตีเห็นไหมครับดินก็จะละเอียดละ เห็นไหมครับดินจะเป็นฝุ่นเห็นไหมครับดินจะเป็นฝุ่นฝุ่นนี่หมายความว่าดินมันละเอียดจนเป็นฝุ่นขึ้นมานะครับถ้าดินตีแล้วไม่มีฝุ่นขึ้นเนี่ยแสดงว่าดินอาจจะชื้นสูง นะครับหรือว่าดินอาจจะไม่ละเอียดพอนะครับแต่ถ้ามีฝุ่นขึ้นเนี่ยให้มั่นใจได้เลยว่าแสดงว่าดินละเอียด นะครับหลังจากที่มินิแล้ว นะครับอาจารย์แขกก็ เตรียมปลูก นะครับ นะครับก็จะใช้เครื่องปลูกปลูก อ่ะก็เครื่องปลูกมานะครับก็จะใช้เครื่องปลูก high speed นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เครื่องปลูก high speed ครับอาจารย์แขกจะใช้เครื่องปลูก high speed ประมาณสามเครื่องตัวนะครับแล้วก็พันอ้อยจะต้องยาว นะครับพันอ้อยจะต้องยาว นะครับ นะครับเครื่องหนึ่งของอาจารย์แขกปกติจะปลูกได้วันหนึ่งประมาณสิบห้าไร่ นะครับสามเครื่องนะครับวันหนึ่งก็ประมาณสี่สิบกว่าไร่ นะครับ นะครับก็จะเห็นว่าตรงนู้นยัง marker อยู่เลยตรงนี้ก็ mini combine ตีตามไปเรื่อยๆไอ้นี่ปลูกตามแล้ว เห็นไหมครับเห็นไหมครับไปแล้ว นะครับแล้วก็พันอ้อยเขาไม่มีการวางพื้นดิน นะครับเพราะว่าอะไรครับถ้าวางบนพื้นดิน รถปลูกจะต้องวิ่งย้อนกลับไปไกลเพราะบางแปลงมันใหญ่มากนะครับเขาจะต้องขยับไปเรื่อยๆขยับตามรถปลูกไปเรื่อยๆนะครับขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนปลูกเสร็จตูมปุ๊บถ้าพันอ้อยเหลือกลับบ้านเลยครับไม่ต้องเอาคนมาคีบขึ้น นะครับมันเสียเวลานะครับหลังจากนั้นเขาก็จะพอปลูกเสร็จปุ๊บก็มา cutaway นะครับเขาก็จะมา cutaway ฮะ cutaway นะเขาก็จะมา cutaway นะ อ่าอ้อยก็จะเริ่มงอกแล้ว นะครับอ้อยก็จะเริ่มงอก นะครับแล้วก็จะมา cutaway นะครับจะเห็นว่าดินมันเป็นก้อนเห็นไหมครับอ้อยที่มันจะงอกมาบางทีมันจะงอกมาไม่ไหว นะครับหน่อมันจะพยายามจะแทงขึ้นมาแต่มันขึ้นไม่ไหว เห็นไหมครับอ่าพอมันขึ้นไม่ไหวบางอันที่ขึ้นไม่ไหวจริงๆเนี่ยมันก็จะตายอยู่ข้างล่าง ทั้งหมดนะครับแต่ถ้า cutaway ปุ๊บจะเห็นว่าขึ้นเสมอเป๊ะ เห็นไหมครับแปลงเก่านะครับอันนี้แปลงเดิมนะ เห็นไหมครับอ้อยก็จะเริ่มขึ้นเสมอนะครับแล้วก็จะมี จะเห็นว่าเขาจะเริ่มทำตั้งแต่อ้อยยัง หญ้ายังสองใบ นะไม่ใช่หญ้ายาวเป็นสิบใบยี่สิบใบไม่ใช่นะ cutaway เนี่ยสองใบเนี่ยขนาดนี้เขาก็ทำงานแล้ว เขาก็เริ่มทำงานแล้วนะครับเริ่มทำงานแล้วเห็นไหมครับอ้อยก็เริ่มจะงอก นะครับหญ้าก็เริ่มจะขึ้น เราจะเรียกว่าจังหวะเนี่ยเขาเรียกถั่วงอก นะครับก็คือหญ้ามันเริ่มหางยาวๆแล้วรากมันจะยาวๆนะครับสองใบกำลังดี นะครับอ่าก็ขนาดนี้นะครับวิ่งเห็นไหมครับอ่าอันนี้วิ่งจริงนะครับวิ่งจริง อ่าดูลูกน้องขับเป็นไงครับ เป็นไงครับอ่าเป็นไงครับ อ่านะซิ่งไหมครับ อ่าซิ่งไหมครับ ถ้าที่เราเรียบละเอียดเรียบทำได้วิ่งได้ครับแต่ถ้าที่เราละเอียดไม่พออย่าวิ่งอย่างนี้ครับ นะครับดังนั้นพอ cutaway เสร็จเรียบร้อยปุ๊บจะมีวัชพืชเหลือไหม ไม่มีเห็นไหมครับเห็นไหมครับหลุดไหมอ่ะนี่อาจารย์แขกทำให้ดูหลุดไหม อ่าหลุดวัชพืชหลุดหมดเห็นไหมครับ ต้องฉีดยาคุมไหม ไม่ต้องเห็นไหมครับไม่ต้องใช้ยาเห็นไหมครับประหยัดไปแล้วต้นทุนของ cutaway จะอยู่ที่ไร่หนึ่งประมาณ สามถึงสี่สิบ บาทต่อการวิ่งหนึ่งรอย นะครับ ฉีดยารอยเท่าไหร่ไม่รู้ ห้าร้อยได้ไหม ได้ไหมครับห้าร้อยบาท บวกยาบวกค่าแรงบวกอะไรห้าร้อยได้ไหม อาจจะเกินเนาะอ่าคราวนี้มาดูแปลงหนึ่ง นี่อันนี้อีกแปลงหนึ่งนะครับหญ้าเป็นไงครับ อุดมสมบูรณ์ไหมครับอ่าอันนี้นะครับอันนี้เป็นเถ้าแก่รายใหญ่แล้วเขาจ้างพี่แขกเขาเข้าไปบริหารจัดการ ดูหญ้าเป็นไง ยาไหมอย่างเงี้ยอย่างนี้ต้องยาไหมถ้าเห็นอย่างนี้ยาแล้วใช่ไหมอ่ะดูอาจารย์แขกเขาทำครับ นะครับหลังจากนั้นก็ เอ็ม พี ไอ ครับแต่ เอ็ม พี ไอ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่า เห็นไหมครับซื้อไปประมาณสักสิบห้า สิบห้าปีแล้ว ยังใช้งานได้อยู่ดูครับตัวนู้นตัวที่หนึ่งครับ นะครับหลังจากนั้นก็ เอ็ม พี ไอ ครับ เข้าไปทำงานครับ เมื่อกี้จากหญ้ารกๆเมื่อกี้นะหญ้ารกๆเมื่อกี้ดูสะอาดได้เห็นไหมครับเพราะมันใช้ เอส อาร์ ดี ซิก วิ่งก่อน เห็นไหมครับอ่าค่าสปริงวิ่งเห็นไหมครับดูรถกี่คันครับ ดูรถกี่คันครับ ครับเนี่ยครับวิ่งเกาะกันไปอย่างนี้เลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับวิ่งเกาะกันไปอย่างนี้เลยเห็นไหมครับรถนู้นยังวิ่งอยู่แถวแถวนู้นก็มีเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับดูรถเยอะเกินไปไหมเนี่ย <laughs> ใช้ฟุ่มเฟือยไปไหม นะครับฟุ่มเฟือยไปไหมนี่ครับเห็นไหมครับอ่าดูเห็นไหมครับอ่าสี่คันซ้อนเลยเห็นไหมห้าคันด้วยเออเห็นไหมครับก็คือจังหวะเวลา ไม่อย่างนั้นทันไหม ไม่ทันครับไปทำอย่างนี้ไม่ทันครับเพราะแปลงหนึ่งแปลงหนึ่งแปดสิบไร่ ของเขาวันเดียวต้องเสร็จครับ พรวน เอส อาร์ ดี ซิก ใส่ปุ๋ยวันหนึ่งต้องได้แปดสิบไร่ครับ ถ้าไม่อย่างนั้นทำไม่ทันครับ ครับไม่ทันครับแล้วออกมาก็ต้อง สะอาดเรียบร้อยเก็บจากเมื่อกี้ที่เราเห็นรกๆที่บอกต้องฉีดยาไหมแปลงเดียวกันครับหลังจากทำแล้วต้องเรียบร้อยสะอาดดีครับ เยอะไหมครับ อย่างนี้ออกไหมครับ ครับดังนั้นถ้าทำจังหวะอย่างเงี้ยคือผิดจังหวะแล้วดินก้อนใหญ่ไหมครับ อย่างนี้อ้อยชอบไหมครับ ไม่ชอบเห็นไหมอันนี้เอามาข้อมาเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าเป็นสภาพอย่างเงี้ยกับเมื่อกี้เนี่ย แตกต่างกันไหมครับ